หลวงพ่อเจ้าคะ บางลัทธิกล่าวว่า เมื่อหลุดพ้นแล้ว ดวงจิตจะรวมกับจักรวาล บางทีก็เรียก มหาจิต หรือพลังเอกภาพ คำสอนในพุทธธรรม นิพพานเป็นเช่นนั้นหรือไม่เจ้าคะ
คำถามของวาสนาละเอียดนัก แต่มาฟังเถิด อาตมาจักเปรียบให้เห็นด้วยใจ คำว่า รวมกับจักรวาลนนั้นคืออะไร มักหมายถึงการกลับไปรวมกับพลังใหญ่ หรือการละตนแล้วหลอมรวมเป็นหนึ่งกับสรรพสิ่ง ฟังดูงาม แต่ นั่นคือทัศนะของลัทธิพราหมณ์ หรือโยคะบางสาย มิใช่หลักในพระพุทธศาสนา พุทธธรรมเห็นนิพพานอย่างไร นิพพานไม่ใช่การรวมกับสิ่งใด เพราะในนิพพานไม่มีทั้งผู้รวม ไม่มีสิ่งถูกรวม และไม่มีการรวม มีแต่การดับสนิทของขันธ์ห้า ไม่เหลือตัวตนที่จะไปหลอมรวมกับสิ่งใด อุปมา เปลวไฟ ดับแล้ว มิใช่ดับเพื่อไปเป็นแสงอาทิตย์ มิใช่หลอมรวมกับสายลม หากแต่ดับโดยไม่เหลือการปรุงแต่งใดๆ นิพพานก็เช่นนั้น คือการดับโดยไม่แปรเป็นสิ่งใดอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตาไม่มี จักรวาลก็ไม่เที่ยง แล้วสิ่งใดเล่าจักรวมกับสิ่งใด ธรรมจักรหมุนด้วยอริยมรรค ไม่ใช่ด้วยอัตตานิยม ดังนั้น นิพพานมิใช่การกลับคืนสู่พลังจักรวาล มิใช่การหลอมรวมเป็นหนึ่งกับทั้งหมด มิใช่การดำรงอยู่ในรูปใหม่ใด แต่เป็นการสิ้นไปของความยึดมั่นทั้งปวง วาสนา
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ฟังแล้วลูกจึงเข้าใจว่า นิพพานคือความพ้นจากทุกสิ่ง ไม่ใช่การกลับไปหาสิ่งใด
ถูกแล้ววาสนา ผู้รู้แจ้งมิได้กลายเป็นจักรวาล หากแต่รู้ชัดว่าไม่มีอะไรต้องรวม ไม่มีใครต้องหลอม แล้วจึงดับสนิทอย่างสงบเย็น สรุปสั้น นิพพานมิใช่พลังเอกภาพของจักรวาล ไม่มีตัวตนที่จะไปรวมกับใดๆ เป็นภาวะดับสังขารโดยสมบูรณ์ สงบ เย็น และพ้นจากการปรุงแต่งทั้งสิ้น